เอาอะไรอยู่ข้างบนบ้าน
ว้าว อ้าวทะเลครั้งแรกของ Akin ครับผม
มาไปเร็วเดินไปหาป้า นู่นไปหาป้าฝั่งนู้น้
โอ พี่บิมก็มานะ
หมาน้อยก็มา
พี่บูมก็มาครับว้าวว้าวว้าวที่นี่ที่ไหนนะ เสม็ดครับผม น้ำใสมาก ว้าวพี่คินครับ ว้าวคนเก่งของมี ผมชอบทะเล
ไม่ลงไม่ลงไม่ลงลูกเดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวค่อยลงตอนเย็นค่อยลง
พี่คินล้างมือก่อน
เพื่อนอีกแล้ว
พ่อครับ ปาระวังเข้าตานะ
ไป
ปาเดินไปปา
ล้างมือล้างมือนี่ล้างมือล้างมือล้างมือ ล้างมือ ล้างมือยืนขึ้น
พ่อคือแม่บอกพ่อคือแม่บอกครับ แม่เอาชุดมาให้เปลี่ยนให้พี่คินเปลี่ยนอยู่นะ
บอกมันห่อนครับถอดเสียมาได้เลย
ถ้าเสียไ่ได้ก็ถอดกางเกงตัวครับกางเกงใบใส่เอา
เอาป้อนเขาลงไป เขาลงเปลี่ยนของบ้านกันเลย ชุดเป็นดอก
ส่งเสียงหน่อยแม่อัดวิดีโอให้นะ
Akin
คินครับ
เตรียม